สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนวันนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินไก่ย่างครับไก่ย่างวิเชียรนะครับกับตำบักหุ่งครับนี่ มีแจ่วไก่พร้อมครับ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยแล้วก็พี่น้องสปปลาวพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับพี่สาวอยู่ต่างประเทศพี่ชายอยู่อยู่กรุงเทพครับทำงานเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านครับมากินนำกันครับพี่น้อง ผักกับมีบักถั่วกับไอ้ผักบุ้งครับมามา แซ่บๆ บักหุ่งก็สิกรอบๆพี่น้อง ข้าวหอมหุยๆ อืม อืม สบายพี่น้อง บักหุ่งกรอบๆครับ น้ำจิ้มไปก็จั่งน้ำจิ้มลาบพี่น้อง อืม ตูดไก่พี่น้อง อืม สบายไม่ได้กด เนื้อนุ่มๆพี่น้อง ของแซ่บ หนังไก่เหลืองอุ้ยแซ่บพี่น้อง สุดยอดครับ หมูเพิ่นกรอบดีดีพี่น้อง ตรงแฮมๆแซ่บพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง อากาศเย็นๆสิครับเดี๋ยวซื้อก๋วยจั๊บมากินพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ ต่อไปไม่กด โอเคครับมื้อนี้มากินตำบักหุ่งไก่ย่างวิเชียรครับ ส่วนที่เหลือเอาไว้ลูกน้องครับมานอนเฝ้าเต็มเลย ในให้กันไปเทื่อนึงละ มึน หมาน้อยกำลังใหญ่ครับ มื้อนี้ก็แซ่บครับตำบักหุ่งกรอบๆไก่ หอมๆกินตรงแฮมๆแฮ่งแซ่บพี่น้อง ไก่ย่างวิเชียร แซ่บคักขนาด บรรยากาศก็มื้อนี้ก็ บ่ลมแต่ว่ามันก็เป็นเย็นๆเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน โอเคครับอาจารย์เจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับ อาจารย์เจเจขอลาแล้วครับสวัสดีครับ